เปิดแล้ว เปิดแล้ว ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริม บริษัท PB อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด โดยบุญมาพันดวง ไม่ว่าจะเป็นน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสลับบำรุงสายตา BI Star ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร M2 สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิง สูตรล้างหน้าก้อนละ79 บาท สูตรระงับกลิ่นกาย ก้อนละ 59 บาท ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V1 Herb กาแฟบีสตรองของคุณผู้ชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณสุภาพสตรี เลอฟ้า ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมพืชฟาสโกร ฉลากสีทองฝาสีเหลือง ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ศูนย์จำหน่ายประจำอำเภอกันทรลักษ์ตั้งอยู่ใกล้สี่แยกบ้านกระบี่ ตรงข้ามอบต.หนองย่าลาด ใกล้กับปั๊มปตท.ถนนสายกันทรลักษ์ไปศรีสะเกษสาขาอำเภอไพรบึงตั้งอยู่ใกล้สี่แยกหัวช้าง ตรงข้ามซีแพคอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษสาขาอำเภอขุขันธ์ตั้งอยู่ที่แยกธนาคารธกส.อำเภอขุขันธ์ ปากซอยฝั่งตรงข้ามธนาคารธกส.อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
และศูนย์จำหน่ายสาขาอำเภอศรีรัตนะตั้งอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษ
บริหารงานโดยบ่าวบุญหลายโทรศัพท์ 085-356-9777 ย้ำ 085-356-9777 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้